เมื่อเจอปัญหาท้าทายให้กลายเป็นเรื่องดี ต้องทำยังไงทำแบบนี้ ให้คุณ หนึ่งเลยคือการนั่งสมาธิ ให้คุณมีเวลากับตัวคุณเอง แล้วก็ นั่งสมาธิทุกๆเช้า สิบนาทีห้านาทีก็ยังดีกว่าที่คุณไม่ได้นั่งให้คุณหาเวลาให้ตัวคุณเอง ให้เวลาตัวคุณเองนั่งสมาธิเพื่อ ดูความคิดของคุณและก็ดูจิตของคุณว่า ภายในของคุณเขาต้องการอะไร ถ้าคุณอยากสงบใจ คุณจงมีเวลาให้ตัวคุณเองก็คือการนั่งสมาธิเพื่อถามใจตัวคุณเองว่าต้องการอะไร ก็มาจากการคุณต้องเปลี่ยนนิสัยของคุณใหม่ก็คือการฝึกเปลี่ยนนิสัยใหม่ ๆ ก็คืออย่างเช่นแต่ก่อนคุณ คิดนู่นคิดนี่อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อน เดี๋ยววันนี้ก่อนเดี๋ยวเย็นนี้ก่อนอะไรนี่คุณก็เปลี่ยนใหม่ ก็คือการลงมือทำทันที เมื่อคุณได้นั่งสมาธิแล้วคุณจะได้รู้ว่าเมื่อคุณเจอปัญหาที่ท้าทาย เช่น ยกตัวอย่างเช่นมาดามนนี่ทำงานแบบนี้ ก็จะเจอ ปัญหาที่ท้าทายตลอด ก็จะมีวิธีคิดใหม่ก็คือ เมื่อเจอเมื่อภายในคุณสงบแล้วคุณก็ข้างนอกก็คือ ทำอะไรไม่ได้ ก็จะเจอที่เป็นประสบการณ์ทุกๆวันในด้านการทำงานของมาดามนนนี่ เพราะฉะนั้นคุณต้องมีเวลาให้ตัวคุณเองทบทบทวนกับตัวเอง แล้วพอคุณเจอแล้วพอคุณสงบภายในแล้วข้างนอกก็เมื่อเจอปัญหาอะไรคุณก็ ชิวๆแก้ปัญก็คือปัญหามันสยบ ง่ายๆเลย